สวัสดีครับ โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับ หรือ U2T นะครับ ได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญในโควิดที่แพร่ในพื้นที่ชุมชนนะครับ ที่อยู่ในระหว่างการดำเนินงานอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานของศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์เองนะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกับพื้นที่ชุมชน บัณฑิต ผู้จ้างงาน นักศึกษานะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ได้ดำเนินการอยู่ในพื้นที่จำนวน 10 ตำบลนะครับ เราก็ได้สนับสนุนในเรื่องของเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนในการต้านโควิดนะครับ แล้วก็ทีมงานเองก็มีความพร้อมในการลงพื้นที่ที่จะช่วยเหลือประชาชนและชุมชนด้วยครับ
สวัสดีเจ้า หมู่เฮา U2T อยากจะเจิญจวนปี้ๆ น้องๆ มาฉีดวัคซีนกั๋นเยอะๆ โดยวัคซีนจากรัฐบาลตี้นำเข้ามานี้ ทุกชนิดมีคุณภาพ จากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย และเป๋นวัคซีนตี้ใจ๊กั๋นแพร่หลายทั่วโลก ยังเป๋นก๋านเร่งสร้างภูมิคุ้มกั๋นหื้อกับประเทศไทยของเฮา ก๋านฉีดยาบ่ได้น่ากลัวอย่างตี้กึ๊ด มาฉีดวัคซีนกั๋นเยอะๆ นะเจ้า
နံၤလၢအဂ့ၤ အိၣ်မုာ်ဆိးပၢၤ မုၢ်ဂၤဖါတံၢ်ကိးနီၢ်ဂၤဒဲးမး, လီၤဃာ်စးဟဲကွဲမးနီၤလၢကိးနီၢ်ဂၤဒဲး လဲၤဆဲးစ့ၢ်ကီးကစံၣ် vaccine COVID တခါန့ၣ်မး, ဒီးအကဲဒၣ်ကစံၣ်လၢအဂ့ၤမး လၢรัฐบาลဆီၣ်ဃီၤကစံၣ်ကျဲန့ၣ် မ်တဲဝဲဒၣ်လၢအဂ့ၤနမူစူၤန့ၣ် အကပူၤဖျဲးဒီးတူၢ်တၢ်ဆါခဲမး, ဒီးလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢဒီဘ့ၣ်ညါန့ၣ် အစိကစံၣ်ခဲကီးဂၤ, ဒီးလီၤခဲန့ၣ် တနံၤဂီၢ်နံၤဂီၢ်န့ၣ် ပညီန့ၣ် အလဲၤဆဲးစ့ၢ်ကီးကစံၣ်ခဲလၢအဂၤဒီကထိဒီကလါလံမး, ဒီးကစံၣ်ခဲန့ၣ် အကဲကစံၣ်လၢအကြီတၢ်တူၢ်တၢ်ဆါအံၤမး, ဒီးကစံၣ်တခါန့ၣ် အတလီၤပျံၤစီပဆိကမိၣ်မး, ဃ့ကိးဂၤဒဲးကလဲၤဆဲးစ့ၢ်ကီးကစံၣ်ခဲရၣ်ရၣ်မး.